ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 205 ตอน เจ๊น้อยผู้โชคดีที่ปู่ให้เป็นสิบสิบล้าน ถ้าจะถามว่าบรรดาศิษย์คนไหนที่ได้รับโชคจากหลวงปู่สวงมากที่สุด ผมเชื่อว่าในรายชื่อเหล่านั้น จะต้องมีชื่อนี้อย่างแน่นอน เจ๊น้อยปักธงชัย ซึ่งเคยได้รับโชคลาภจากหลวงปู่สวงหลายสิบล้านบาท เจ๊น้อยเล่าว่า ได้รู้จักกับหลวงปู่สวงในครั้งแรกจากการชักนำของอาจารย์สุข ในตอนนั้นหลวงปู่มาที่วัดซับน้อย เขื่อนลำพระเพลิง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้าสาวให้ไปหาหลวงปู่สวง เพื่อไปขอหวย เจ๊น้อยก็เลยตามไปด้วย ส่วนน้องสาวที่เปิดร้านทองรายนี้ ไม่ค่อยจะชอบเล่นหวย วันนั้นอาจารย์สุขโทรมาบอกเลข ตอนซื้อหวยครั้งแรกๆก็ซื้อตัวละ100 บาท ปรากฏว่าถูก งวดที่สองอาจารย์สุขก็โทรมาอีก ซื้ออีกถูกอีก ถูกแบบนี้ใครละจะไม่ซื้อต่อ แต่ก็มีบางคนมาเตือนนะว่า ให้ระวังเดี๋ยวจะไม่มีเงิน เพราะว่าพอถูกงวดต่อๆไป ก็จะยิ่งซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ ในปีพ.ศ. 2539 ตอนนั้นไปกราบหลวงปู่ บอกหลวงปู่ว่าลูกหลานจน ไม่มีบ้านอยู่ หลวงปู่ก็บอกให้เจ๊น้อยน่ะนอนลง อาจารย์สุขก็บอกว่าไม่ต้องกลัว หลวงปู่จะให้หวย พอนอนลงหลวงปู่ก็เป่าที่ตัวเจ๊น้อย เป่าวูบหนึ่ง เจ๊น้อยก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ทำอะไร ทำเพื่ออะไร ก็คิดนะว่าเป็นเกจิ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีใครในโลกทำแน่นอน แต่อาจารย์สุขซึ่งท่านเป็นผู้ที่แปลให้ เพราะว่าหลวงปู่น่ะชอบพูดเขมร ไม่มีใครฟังรู้เรื่อง ก็เลยต้องอาศัยอาจารย์สุขเป็นผู้ที่ช่วยแปลให้ ครั้งนี้ได้เลขมา768ก็ได้มา1,800,000 ซื้อพันคูณพัน หลวงปู่ให้ทั้งบนแล้วก็ล่าง จากนั้นก็ถูกมาเรื่อย จนซื้อรถป้ายแดงให้กับอาจารย์สุขคันหนึ่งเลย ซื้อด้วยเงินสดด้วย ต่อมาก็อยากจะได้บ้านหลังหนึ่ง ก็หลายล้านบาท ประมาณ4 ล้าน ซื้อตัวละหมื่นคูณหมื่นเลย และมันก็ถูกจริงๆ งวดนั้นก่อนหวยออกก็พากันไปเดินอยู่ที่ห้าง ปรากฏว่าพอหวยกำลังจะออก ไฟฟ้าในห้างเกิดดับ สักพักหนึ่งไฟก็ติดสว่างขึ้นมา งวดนั้นถูก เจ้ามือต้องจ่าย10 กว่าล้าน แต่เจ้ามือไม่จ่ายเต็ม จ่ายแค่บาทละ40ก็เลยได้มา6 ล้าน เราก็ไม่ว่าเขา ได้มาแค่นี้ก็ดีกว่าเขาไม่จ่ายเลย วันนั้นดีใจกันมาก ฝ่ายพี่เขยก็ได้ไปล้าน2 ล้าน เฮดีใจกันใหญ่ ก็ไม่เคยมีเงินกันขนาดนี้ ได้มาก็แบ่งเอาไปทำบุญ สร้างกุฏิวัดทรัพย์น้อยบ้าง ทอดกฐินบ้าง ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปไหนมาไหนกับหลวงปู่บ้าง ทำบุญตลอด คือถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกศิษย์ทะเลาะกัน หรือว่าแตกแยกกัน หลวงปู่ก็จะไม่ให้ บางทีแปลแล้วก็ไม่ตรง ก็มีอยู่หลายงวดที่ไม่ถูก ต่อมาในปี 2541 ก็ไปหาหลวงปู่กับรถของคุณโอง จู่ๆหลวงปู่ก็บอกให้ขึ้นรถหามแคร่ แฟนรู้แล้วก็จับจุดได้ งวดนั้นออก 897 ซื้อไปตัวละ 20,000 โทรไปหาซื้อยาก เลขมันดัง ก็ดักทุกทาง งวดนั้นได้ล้านกว่า ถามว่าเสียนะเสียเยอะไหม มันก็เสียเยอะนะ เวลาที่ไม่ถูกเพราะว่าซื้อกันทีละเยอะๆ พอเงินเริ่มน้อยเราก็ซื้อน้อยลง พอเราซื้อน้อยมันออก แต่ซื้อเยอะมันไม่ออก มีอยู่ครั้งหนึ่งไปเพชรบุรีกับคุณโอง เพราะว่าหลวงปู่อยากจะกินน้ำตาลสด พอไปถึงเพชรบุรี ก็ให้หลวงปู่เขียนเลขให้ หลวงปู่เขียน16ก็ซื้อไป 2,000 ได้มาแสนกว่าบาทอีก ยังมีเฮียหมูอีกคนหนึ่งเป็นคนลำปาง ก็เป็นศิษย์หลวงปู่เหมือนกัน แกทำโรงงานพริกอบแห้ง แล้วก็ลำไย รายนี้ก็ถูกเยอะ เฮียหมูเป็นคนใจกว้างใจใหญ่มาก พากันไปเที่ยวที่ตลาดที่เชียงใหม่ หลวงปู่อยากซื้ออะไรก็ซื้อให้ เฮียหมูแกนับถือหลวงปู่มากนะ บางทีหลวงปู่หายไปนานๆหรือถ้าไปหาแล้วไม่เจอ ถ้าอยากจะเจอ จะนั่งจุดธูป9 ดอก บอกหลวงปู่ว่ารออยู่ตรงนี้นะ เชื่อไหม พอปักธูปเสร็จแล้วก็จะเห็นแสงไฟสว่าง เป็นแสงที่ตกลงมาจากบนฟ้า พอแสงตกลงมา รถหลวงปู่ก็มาถึง มันเป็นแสงเหมือนกับดาวตก แปลกมากจริงๆหลวงปู่ไม่ค่อยชอบนอน แต่ถ้านอนจะชี้ให้คนนี้คนโน้น มานวดให้กับท่าน ส่วนเรื่องอภินิหารที่เรื่องของหลวงปู่หายตัว ที่เขาล่ำลือกันเนี่ยยังไม่เคยเห็นกับตา แต่เคยเจอเรื่องย่นระยะทาง ที่หลวงปู่เคยพานั่งรถจากศรีสะเกษไปกรุงเทพ เชื่อไหมว่าแป๊บเดียวเองก็ถึงกรุงเทพแล้ว นั่งรถไม่เหนื่อยเลย เรื่องโยนข้าวของเข้ากองไฟนี่จริงๆแล้วไม่ได้โยนทุกอย่างนะ บางทีหลวงปู่ไม่พอใจ เอากระป๋องกาแฟตีหัวจนโนเลยก็มี มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่โยนนาฬิกาเข้ากองไฟ พอหลวงปู่เผลอ ก็แอบไปหยิบมาเช็ดๆดู ปรากฏว่านาฬิกาไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็มีบางคนมาถามว่าท่านเป็นพระแน่เหรอ ก็บอกเขาไปว่า หลวงปู่เป็นพระนะ แต่หลวงปู่พยายามทำเพื่อไม่ให้ใครมาสนใจท่าน ที่ชอบจับเนื้อจับตัวผู้หญิง ก็เพื่อไม่ให้คนศรัทธา แต่ว่าจริงๆแล้วท่านเป็นพระ ยิ่งดูให้ลึกๆดูไปเรื่อย ก็จะเห็นเอง แต่ถ้าดูเพียงผิวเผินก็จะไม่ศรัทธา คนที่อยู่ที่บ้านติดกันเขายังไม่เคยกราบหลวงปู่เลย ขนาดเจ๊น้อยถูกหวยเยอะๆกัน เขาก็ไม่เคยถูก เจ๊น้อยเป็นหนี้ธนาคาร แล้วก็ไปบอกกับหลวงปู่ ว่าจะขายบ้านใช้หนี้ จะใช้หนี้ให้หมด แล้วจะเลิกเล่นหวย พอกลับไปถึงบ้านก็ปรากฏว่าธนาคารอนุมัติให้ขายบ้านได้ แล้วยิ่งตอนที่ป่วยเป็นไข้ทับฤดู รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ถึงขนาดต้องเข้าห้อง ICU ก็นึกถึงหลวงปู่ ถ้าให้ลูกตายก็ขอให้ตายอย่างสบาย อย่าทรมานเลย ก็หลับไป รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนกลับไปที่ห้องพัก แล้วก็ฝันว่าหลวงปู่สวงมาหามาเป่าที่หัวอยู่ข้างๆเตียง แล้วพูดว่า หายซะลูก ตื่นขึ้นมา รู้สึกดีขึ้นทันที แต่ก็ยังเดินไม่ได้เพราะว่าขาลีบหมด พอกลับมาบ้านได้2 วัน หลวงปู่ก็มาหาที่บ้าน พอหลวงปู่เห็นว่าไม่สบาย ก็เอาน้ำมาให้กิน และเอาน้ำมาคนแล้วก็ราดหัว เปียกหมดจนต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนอนห่มผ้า เตียงที่เจ๊น้อยเคยนอนหลวงปู่ก็ล้มตัวลงนอนแทน จากนั้นพอตื่นมาเจ๊น้อยก็รู้สึกว่าดีขึ้น จากนั้นก็เริ่มหัดเดิน อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆในตอนนั้นมีแต่คนบอกว่าไม่มีทางรอด ขนาดน้องแฟนยังพูดเลยว่า คนที่เป็นแบบนี้ไม่มีทางรอด ที่รอดมาได้ทุกวันนี้ ก็เพราะหลวงปู่ ความศรัทธาที่เจ๊น้อยมีต่อหลวงปู่ มีมากจนในใจลึกๆของหลวงปู่อย่างถึงได้ เมื่อคนที่ศรัทธา หลวงปู่ไม่เคยทอดทิ้ง ทุกวันนี้เจ๊น้อย ท่านคงจะเลิกเล่นหวย เหมือนดั่งที่ได้สัญญาเอาไว้กับหลวงปู่สวง หลวงปู่พูดบ่อยๆเลยว่าการเล่นหวย เล่น หมายถึงของเล่น ที่ไม่ใช่ของจริง แต่ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันกับปู่ เมื่อบุญมาถึง วันนั้นคุณอาจจะต้องร้องว่า อะไรเนี่ย มันเป็นไปได้จริงๆเหรอ อิริเมียองสวงสัมปันโนอิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น พบหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ